ก็มาอยู่
ใช่
ในเกม Roblox นะครับท่านผู้ชม
ใช่ท่านท่านผู้ชม
ให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวผมมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับให้
ใช่
boss channel นั่นเองให้เขาพูดแนะนำตัวก่อนนะครับ
ใช่นะครับผม
สวัสดีครับบอส channel พูดเลย
โอเค วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox กันนะครับผม เย้ฮูว่าไง
วันนี้เราจะมาเล่นแบบใหม่ล่าสุดอย่าง Ninja Legend ภาคสองนะครับ
โอเค Ninja Legend ไหน <coughs> เออนี่ไง Ninja Legend ภาคสองอืม มาแล้วกำลังโหลดแล้วใหม่ๆ
ซึ่งผมก็แอบไปฟาร์มมาแล้วนิดนึงนะครับ
นี่ผมก็แอบไปฟาร์มมาเหมือนกันนะ นี่ทีเดียวเป็นไง นี่ฟันทีเดียวเลย โอ้โอ้ <laughs> ทำไมนอนท่านี้วะเนี่ย
ไหน
เมื่อกี้ตลกมากเลยอะเฮบูทเอ
นี่ท่านผู้ชมวันนี้ได้ได้ของเยอะเลยนะ
อ มีฟันทีเดียวไง
โอเคโอเคโอเค
นี่ โอ้โห
โอเค
นี่กระโดดสูงมากเลยยาดนี่แน่
เดิน
เออ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้ผมซื้อมาถึงตรงนี้เลยนะ นี่ โอ้โห ยังซื้อไม่ได้อันนี้
ติดมุดเข้า
นี่ ฟันทีเดียว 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 ฟันฟันฟัน ฟัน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 รัวๆนี่นี่นี่ทำเป็นเปล่าท่านผู้ชม นี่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  นี่อันนี้ อันนี้เราไม่ได้เติม Robux นะ มันกดอย่างนี้ได้เลยเนี่ย ไม่รู้ทำไมมันกดอย่างนี้ได้เลยนะ
นี่ผมผมจะสอนวิธีระบบคร่าวๆก็คือจะมีที่ซื้อของเหมือนภาคแรกเลยแล้วก็จะเพิ่มมาก็จะเป็น quest ในส่วนของ quest นะ
โอเคโบ๊ทนี่ซื้อเลย
ก็จะมี quest หลาย quest เลยนะก็เราจะข้ามข้ามไป
โหดาบดำ ดาบดำ ผมอยากได้นะ
quest ก็คือจะแบบฮะ Infernal Dragon
นะไหน
อ๋อ
ไหน โอ้โอ้โห นี่มันกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ยโอ้โห
เหมือนเหมือนเหมือนจะเขาให้ฟักไข่ของในส่วนของสัตว์เลี้ยงส่วนสัตว์เลี้ยงผมก็ได้สองตัวนี้นะ
เออ
ยังไม่ได้ Infernal Dragon เลยแม้แต่ตัวเดียว
เดี๋ยวผมไป ดูไปหาสัตว์เลี้ยงซื้อก่อน เฮ้ยปลากลัวขึ้นข้างบนก่อนไหมเนี่ย เฮ้ยมันจะระเบิดแล้ว หาทางขึ้น
อืม
อย่าเหาะเป็นจรวด
ตัวนี้ก็ไม่มี Inferno
อย่า น่แน
Dragon นะคีรับ
่
ถ้าให้ผมเดาน่าจะอยู่บน เจ้าดาว Inferno
เอ้าเฮโวตเฮโวตอยู่ไหนอะ
ชั้นล่าง
อ๋อ กำลังจะขึ้นไปข้างบน ระหว่างขึ้นไปข้างบนก็ต้องระวังด้วยนะครับผมท่านผู้ชมไม่รู้หรอกว่า
เดี๋ยวมาดูที่ Electro Orb ก่อนนะครับ ตอนนี้เผื่อ
ท่านผู้ชมไม่รู้หรอกว่า
จะเจอกับ Inferno Dragon
ท่านผู้ชมไม่รู้หรอกว่าทำไมมันต้องระวังนะ
นี่นะครับ Inferno Dragon
มี กระโดดขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยโอ้โหนั่นเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมรู้นะนั่นเห็นป้อมปืนตรงนั้นไหมมันจะยิง
ใช่ครับผมระบบการกระโดดขึ้นไปข้างบนจะมีป้อมปืนคอยยิงเรา
ใช่อย่างที่พี่ผมพูดอะนะ อ่า
ใช่ครับ
อุ้ยกระโดดอีกสิกลัวกระโดดอีกสิอู้ ตรงตรงหุ่นยนต์เอา นี่ กระโดดสูงมาก มาลงตรงนี้เลยตูม คนกระเด็นลงไปข้างล่าง เออเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
ลงไป
เออทางขึ้น เออแล้วก็เอาแทมเบอรีนกระโดดแล้วก็กระโดดซ้ำสิ ก่อนอื่นแล้วต้องหาแทมเบอรีน อยู่ไหนแทมเบอรีน นี่แทมเบอรีนอยู่ไหนมานี
มีป้อมปราการอ่ยู่อย่างนี้แล้วก็มี เอ็น พี ซี ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ
แทมเบอรีนอยู่ไหน
เรามาดูกันเลยว่าเอ็น พี ซี คนนี้จะให้ quest อะไร Secret Hunter น่าจะเป็นเอ็น
เฮ้ย
พี ซี ลับแน่เลยนะครับ
อันนั้นอะไรอ่ะท่านผู้ชม
นี่นะครับเป็น เอ็น พี ซี ลับตัวนี้คล้ายๆกับ Darth Vader แล้วเราก็กดคุยไปนะครับ
อ๋อ เป็นจำเอา
แล้วก็
เอา
เขาก็จะให้ quest ของเราเราจะดูกันว่าจะ quest อะไร
เป็นจำเหรอ นี่จำ เอา
Secret Shadow of
มันซื้อไม่ได้จำ เฮ้ยนั่นไงจำจำของจริง
ให้ให้ไปหา
อะไรอะทำไมมันมีแสงด้วย เจ้าเมื่อกี้อะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน จะสำรวจเข้าก็จะมีระบบตีบอสนะครับ
เออ โอ้โหสีเคนี่ไม่ไหวแน่เราต้องฟาร์มไปนี่ฟาร์มฟาร์มทีเดียวฟาร์มทีเดียวเอาทีเดียวของเราไป
เดี๋ยวไปที่เพจซัพพลายก่อนนะ
นี่ระหว่างนี้ก็ เงียบหน่อยนะเดี๋ยวปรับเสียงก่อน ให้ดังขึ้นหน่อยนะท่านผู้ชม นี่ปรับเสียงหน่อย
เราต้องเสียงเบาลงนะให้ได้ยินนะก็เลย่นะโอเค
นี โอเค
มันก็เลย
อ่าท่านผู้ชมนี่ฟาร์มไปเรื่อยๆท่านผู้ชม นี่ นี่ ฟาร์มด้วยกัน ท่านผู้ชมเห็นพี่ผมไหมพี่ผมเป็น skin ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเลย
ให้คอมเมนต์บอกนะ ยังซื้อไม่ได้เหรอ ผมก็ไม่มี Robux ซะด้วยเซ ถ้ามีคงจะดีนะ เออแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน Robux มันหาจากไหน นี่
Robux ก็ต้องเติมเงินเอาสิ
นี่ อ๋อ
แต่เราเป็นคนที่เราจะไม่เสียตังค์นะ
นี่ ใช่เราจะเป็นคนที่ไม่เสียตังค์
เพราะเราเขาไม่ pay to win นะ
ใช่ pay to win มัน
เราไม่ใช่เทพทู
ใช่เราไม่ใช่เทพทู เออเดี๋ยวเราไปซื้อจัมก่อนนะจัมอยู่ไหนจัมอยู่นี
ถ้าเกิดท่านผู้ชมกดไลค์คลิปผมเยอะๆแล้วมีสปอนเซอร์เข้าผมก็อาจจะได้เงินแล้วก็ไปเติม
่
Robux ให้ท่านผู้ชม่
นี
ดูก็ได้นะครับ
ใช่นะคะผมอย่างที่พี่ผมบอกเลย นี่อันนี้อันนี้ดาบนี่อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้นี่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่นี่ท่านผู้ชมเป็นไง ลองดูสิ
อะไร
นี่
ได้ดาบถึงดาบที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
ฟาร์มเลย นี่ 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 นี่โอ้โห หกเค แล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวไปซื้อก่อนนะโอ้โห เอามาจากไหนอะโวตอันนั้นน่ะสี่เหลี่ยมสีม่วงอะ โบได้มาจากไหนอะ
อืมมีเดียว
นะขอไปดูก่อนนะอันนี้อะไรอันนี้จำ ซื้อสิโอ้ วโอ้โหไม่น่าไหวอะ เฮ้ย
อืมเยอะ
มา เหลือสองเคและเงินเรา
ผมดาบกันดีกว่า
ย่าย่า ย่า เป็นไงกระโดดได้สองครั้งเท่ไหม
ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะแค่กระโดดสองครั้ง
นี่ ตูมเฮ้ยนั่นภูเขาไฟอะไรอ่ะไม่รู้
อย่าลงไปเลยภูเขาไฟเออใช่พูดถึงภูเขาไฟมันเป็นอีกระบบหนึ่งในเกมนะครับผมเป็นระบบแย่งหอคอยนะ
นี่ นี่โอ้
ใน Ninja Legend ภาคหนึ่งเป็นระบบแย่งหอคอยนะซึ่งระบบนี้ก็เป็นระบบที่จะได้
นี่เป็นไง เฮ้ยนี่ป้อมปืนมันยิงแล้วป้อมปืนมันเห็นเราแล้ว
เจ้าตัวที่เอาไปส่งศัตรู
นี่
บอสรีเสียงลงหน่อยได้ไหมจะได้ยินทั้งคู่
โอเค
ไม่ได้ยินเสียง
โอเค เดี๋ยวป้อม นั่นไงเกาะ นี่นี่
เกมนี้ก็คล้ายๆกับภาคหนึ่งเลยนะครับผมไม่ค่อยต่างอะไรกันมาก
นี่มาแล้ว
เรียกได้ว่า Forgotten มาเลยก็ได้สำหรับภาคหนึ่งกับภาคสอง
เป็นไง เก่งไหมล่ะ
เอ้า
ลื่นเลยนี
อะไรอ่ะ ผมเกมเม่
ไปอย่างเทพแทน
ดูแล้วยัง
เฮ้ยอย่าตก
บี เอ็มทีไม่อยู่เลยอ่ะ
ปอดโอ้ย ป้อมปืนยิงตก ป้อมปืนยิงตกโอ้ ไม่น่าเลย นี่ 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 กระโดดแบบขั้นเทพมาเลยจ้า ดีนะที่มีกระโดดสองครั้งเนี่ยไม่งั้นตาย ตายแน่ใครตายกันล่ะ
ผมก็รอน้องผมพูดเสร็จก่อนผมไม่ได้พูดสักทีนึง
นี่ อ่ะให้โบ๊ทพูดได้เลย
โอเค ตรงนี้นะเป็นสิ่งที่หายากที่สุดนั่นก็คือโทเค็นนั่นเอง เราสามารถมาสุ่มเจ้า Forgotten Legend of นี้ได้ ก็จะได้นี่พวกตัว โหดๆนะ เป็นตัวเมกาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยซึ่งโหดมากๆเลยนะไอตัวพวกนี้เนี่ย ผมคิดว่าถ้าเกิดใครมีโทเทมก็ควรจะมาสุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็มีโทเค็นก็จะมี Fortune Wheel ตรงนั้นด้วยนะครับ ให้เลือกสุ่มได้ตามใจชอบเลยนะ แต่ส่วนมากผมอยากสุ่มตรงนี้มากกว่าเพราะ Fortune Wheel มันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ
ป้อมปืนมันยิง แล้วก็ไป
ตอนนี้นะครับผมน้องผมกำลังกระโดดขึ้นมายังเกาะที่ผมกำลังอยู่ตรงนี้นะครับผม เขาก็เลยกำลังถูกป้อมปืนซึ่งเป็นระบบใหม่ของเกมทำร้ายอยู่นะ นี่ผมจะซื้อ
ป้อมปืนมันเห็นเราได้ไงอะ
ผมซื้อดาบทีละเยอะๆให้ดูนะครับ
นั่นป้อมปืนมันเห็นอีกแล
นี่ กดตรงนี้เลยถ้าเกิดคุณมี เงินเยอะๆคุ้ณก็กดตรงนี้เลยนะครับ
ว เงี้ยว
แล้วมันก็จะปลดล็อกการ พวกดาบที่คุณสามารถปลดล็อกได้นั่นเอง
โอ้โห
ผมจะใช้วิธีนี้เลย
นี่ โอ้โห อย่างมโหฬารได้สามอัน
โอ้โหดาบมันเยอะเกินไปแล้วเกาะนี้
ไป ย่า ย่า มานี่เลยค่ะ ไม่มีใครตามล่า เราได้ฮะอุ๊ย เจออีกแล้วนี่สามอันกลายเป็นหกอันแล้วท่านผู้ชมสามบวกสามได้หก
เฮะ
สามบวกสามได้หก
เกือบจะพูดผิดแล้วผมก็เลยพูดที่จะโดนนะโตด้วย
เก็บอันนี้โอ้โห โอ้โห
อะไรเหรอ
นี่ไม่ได้มาถังตะกร้าเลยเนี่ยมาเป็นถังตะกร้าชุดใหญ่
สงสัยน้องผมจะไปเก็บเหรียญ เดินเก็บเหรียญอยู่นะครับ ซึ่งอัตราการ
นี
drop ของเห่รียญก็อยู่ที่เออสัตว์เลี้ยงตัวคูณของเรานะ
นี่
ว่าจะ drop เหรียญเยอะหรือน้อย แล้วก็อัตรา ขึ้นอยู่กับเลเวลของเราด้วยว่าเราอยู่ระดับสูงหรือระดับต่ำ
ว้าว โอ้โหได้สี่สิบหกแล้วบอได้
ดาบยังเหลือเยอะเลยนะครับ
นี่บอได้อันนี้สี่สิบหกแล้ว เป็นไง
หามาจากไหนอะ
หามาจากเมื่อกี้ไงอุ๊ มันได้มาแล้วห้าแล้ว
ได้มายังไงอะ
ไม่รู้ อยู่ดีๆมึงก็ได้ มันก็ได้ โดยที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ
อันนี้ น้องผมก็กำลังพยายามกระโดดขึ้นมาแต่ไม่รู้ว่าเขาจะร่วงหรือเปล่า เดี๋ยวตอนสุดท้ายของคลิปผมว่าอยากจะท้าประลองกับน้องของผมซึ่งฟาร์มมาพร้อมๆกัน แต่น้องผมแค่ปากัวไม่เก่งนะครับ เลยน่าจะกระจอกกว่านิดหน่อยนะ ก็คงจะไม่ถือว่าเอารัดเอาเปรียบกันหรอกมั้ง
นี่มาตรงนี้ อืมเป็นไงล่ะฮ่าฮ่า เกาะอยู่ข้างบนสิเนาะ โอ้โหนี่มันนี่มันมา อวกาศเลยเหรอ โอ้ป้อมปืนยิงอย่างนั้นเหรอไม่มีวันพลาด นี่
อืมซื้อไปเลย แล้วพอซื้ออันนี้เสร็จแล้วก็ซื้อต่อไปเลยอ่าซื้อไม่ได้
โอ้ ย โอ้โห
ตอนนี้น้องผมกำลังถูกป้อมปืนยิงอย่างน่าสงสารนะ
โอ้โหเหลือเชื่อเลยว่ามันจะ ขึ้นมาอย่างนี้ อือเอามุกนี้ไปใช้ได้เลยนะ คือมันเด้งกลับมาข้างบนน่ะได้ยังไงก็ไม่รู้ นี่นี่กระโดดแบบไร้สาเหตุนี่ไงทำได้ปะ คุณผู้ชมเฮ้ย
เขามีด้วยเหรอกระโดดแบบไร้สาเหตุอะเขาต้องมี สาเหตุสิว่าเขาจะกระโดดทำไม ไม่ใช่เขากระโดดเล่นทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ไม่ใช่แล้ว
อย่าไปคิดมาก
มั่วหรือเปล่า นี่โอ้โหได้เป็นชุดเลยอ่ะอันเนี้ย นี่ได้เป็นชุดเลย ชุดจัดเต็มโอ้โหได้เจ็ดสิบเอ็ด ไง โอ้โหเฮวยังได้สี่สิบอยู่เลย
ไอ้ครั้งที่แล้วไอ้ตัวฉากอะเฮโบได้ตั้งสองหมื่นเลยนะ
ฮะ
แต่ว่าเอาไปส่งสัตว์เลี้ยงหมดแล้วได้ตัวหนึ่งต่อมา
โอ้โห โอ้โห
สองตัวโหดมากด้วย เฮโบก็เลยได้เหรียญเพิ่มอัตราเหรียญนะ
อ๋อ อัตราเหรียญใช่ไหม
เนี่ยก็เลยได้เงินเยอะเลยเนี่ย
อัตราเหรียญเหรอ
เนี่ยก็เลยได้เงินทีละเยอะเนี่ย
ไหน อืมโอ้ได้เงินทีละเยอะอย่างนี้นี่เอง
เอาไอ้พวกไอ้ชาร์ดไปสุ่มเหรียญ
เฮ้ยเจอเหรียญ
เฮ้ยผมเผลอวาร์ปลงมาข้างล่าง
เออ
เราต้องไม่ลงมา
อืมนี่มุย
ต้องลงมา
มี อยู่ใกล้ป้อมปืนด้วย ไอ้แบ้เอ้ยมันยิงเราแล้ว คุย
ผมจะบินไปเลยนะผมจะไม่ต้องเข้าวาร์ปแล้ว
คุย
ขี้เกียจวาร์ปแล้วผมจะ
ไม่แน่ อย่าเราเป็นฮีโร่เราบินได้ฮ่าฮ่า นี่เราเป็นฮีโร่จริงไหมเนี่ยเฮ้ยป้อมปืนมันยิงตีลัง
ถ้าเกิดว่าใคร ป้อมปืนเริ่มยิงนะครับนี่เลย
กา
ความรู้สึกของคนที่โดนป้อมปืนยิงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอืมอุ้ยโดนยิงกระเด็นมา
นี
กระโดด่บิน
โอ้
โอเคผมยังบินได้อยู่นะครับโดน
แน่จริงก็มาสิอีป้อมปืน
โดนป้อมปืนยิงไปประมาณสองสามครั้งนะครับแต่ยังบินได้
ตอนนี้พี่ผมล่อป้อมปืนให้อยู่ไม่รู้ล่อทำเพื่อ เฮ้ยเจออีกสามอันได้
มันกำลังยิงอยู่
สีม่วงสีม่วงม่วงสามเหลี่ยมได้ เจ็ดสิบสี่แล้วนะครับของพี่ผมได้เออ ยัง ยังเออยังสี่สิบอยู่เลย
ไม่ใช่ยังสี่สิบแล้วได้มาสองหมื่นสี่แล้วเอ้ยสองหมื่น แต่ว่าแค่เอาไปใช้หมดแล้ว
เอ้า จะใช้ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่รีบใช้อ่ะมันก็ ไม่เพิ่มขึ้นนี่เพิ่มมาอีกแล้ว ว้าวเดี๋ยวมันเพิ่มมาทีนึงสิ
นี่ มันจะระเบิดแล้ว อุ้ย
ทำไมอยู่ดีๆมันกลายเป็นอย่างนี้
โอ้โห นี่เยอะกว่าเราได้ไงเนี่ย
นี่ ผมแค่เข้าบูธไอ้นี่โอ้โห
อ้าวเราเข้าบูธก็ไม่บอกปะโถเอ้ย
เนี่ยมันมีให้กระโดดเก็บอยู่เนี่ย
ว้าว
เนี่ยตรงเนี้ยมันมีให้กระโดดแล้วก็เก็บ แล้วก็มีอุกกาบาตพุ่งมาชน
อ๋อ เดี๋ยวเราเอาดาบฟันทีนึงแล้วไปข้างล่างแป๊บ แล้วเราจะซื้อเราจะซื้อจำสามไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราฟาร์มไปแป๊บหนึ่งนะ
ที่ว่าจะซื้อจำสามนี้ที่โหดจะโคตรเลย
ใช่
เกือบเข้าผมไม่เลย
นี่ว่าจะซื้อจำสามไม่ได
รู้สึกว่ามัน้กำลังจะยิงผมแล้วโอ้ย
นี่แน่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 ซื้อซื้อซื้อ
เกือบแล้วโอ้ยโดนยิงโดนยิงผมโดนยิง
นี่ซื้อซื้อซื้อ
กระโดดขึ้นไป ไปไป ไม่ผมไม่ตกผมไม่ตกโดนยิงก็ไม่ตกโดนยิงก็ไม่ตก
เดี๋ยวไปเอาสัตว์เลี้ยง
ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
ไปเอาสัตว์เลี้ยงช่วยดีกว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้
เข้าไปเลย
มาเดี๋ยวเรากดเลย
เข้าไปในไอ้นี่ของแรงโน้มถ่วงเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว ไม่รู้แล้วมาได้ไงอ่ะ
มันอยู่ตรงไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย มันคุยมันแล้ว อีเนี่ย
อยู่ตรงเกาะล่างเหรอแป๊บนึงนะ
ใช่กอดล่าง
ขอไปซื้อของก่อน เราจะไปซื้อ skill กันนะ
เออเดี๋ยวเราไปสุ่มหาสัตว์เลี้ยงดีกว่า
โอ้ได้
อืม เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆนี่ไงสัตว์เลี้ยง เอาอะไรดี อื
อ๋อเดินเร็วขึ้นนี่แหละที่สิ่งที่ผมต้องการเลยเดินเร็ว
ม เอ อเราขออันนี้ละกันเนี่ยห้าเองเนี่ย อันนี้ห้า ห้าเอง ขอห้าขอห้าขอห้า เออเอาไปอันนึง
โอ้ได้หนึ่ง billion เลยว่ะ
เปิดไปอันนึง เปิด เอา เปิดเอา เปิดสิ ทำไมมันเปิดไม่ได้อะ
บอสมีฉาดไม่พอบอสสุ่มไม่ได้
เอาชาดมันต้องเอามาจากไหนอะ
ก็สีม่วงๆนั่นน่ะ ต้องใช
อ้าว้
สองสองพันอัน
โอ้โห
บอสยังมีแค่เจ็ดสิบอยู่เลย นี่ตัวเบลดโอ้โห
เอ้าเหรียญมันเดิน
เกณฑ์สอง damage boost เอาเลยต้องซื้อแล้วครับ skill นี้ ผมว่าเดินเร็วขึ้นนะก็ดี
มา นี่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 แน่นี่แน่ฟาร์มไม่ ห้าเค แล้วนี่นี่จะ หกเค ได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้นะครับผม
จัง
Element ใส่บอกก็เกิดแล้วนะครับ
นี่นี่
อีเซนยู
นี
ก็คือเป็นระบบตีบอสนั่นเองนะครับท่านผู้ชม
่ นี่ ซื้อเดี๋ยวเราไป
ก็คือเขาจะมีบอสให้ตีด้วยนะก็จะคือจะมีสู้บอสนะครับผม
ซื้อ อ้าวมีบอสให้ตีด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็จะได้ของรางวัลต่างๆมากมายแต่ตัว
อ้า ว นึกว่ามีอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้โอ้โห
มีอะไรต่างๆก็ต้องมีบอสด้วยสิ เกม Ninja Legend ภาคแรกก็มีบอสนะหลายบอสเลยทั้งเจ้า Inferno Magma แล้วก็เจ้าตัว
อ๋อ
เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยเจ้าตัวที่มันอยู่ในหน้า
อย่างนี้นี่เองท่านผู้ชม
Evo เนี่ยไม่รู้เรียกชื่ออะไร
แต่ตอนนี้เรา เราซื้ออันนี้ก่อนไหม
ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรนะ
มี มี มีซื้อได้รัวๆ ต้องใช้อะไรอ่ะ อ๋อ มันต้องใช้ โอ้โห ใครจะไปไหว ต้องผ่าน ต้องผ่านอีแดงนี้ไปก่อน ซึ่งมันซื้อไม่ได้ ตอนนี้เราก็ฟันได้สบายเลย
ผมผมก็ กำลังฟาร์มอยู่สบายใจนะส่วนน้องผมน่าจะกำลังฟาร์มเงินอยู่นะ แล้วน้องผมไม่ค่อยมีของอะไรมากมายนะครับผม
อืม อืม เดี๋ยวหาบอสก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะ
นี่
คลิปน้องผมอายุยี่สิบกว่านาทีนี้
อื ม พลัง
ผมจะไปจีบน้องนะครับผมจะไป
อุ้ย
ท้าปะทะกับมันนั่นเอง ผมจะได้รู้ว่าใครมีของเก่งกว่ากันนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่นะครับผม ก็อย่างที่พี่ผมบอกเลย
บอสคิดว่าใครโหดกว่ากัน
เออ ฝึกได้ไหมครับ
ไม่
อ๋อ
เล่นนะ ตอนเปิดคลิปอะเราจะสู้กันครั้งหนึ่งก่อนนะครับ
เออ ใช่ นะครับผม
แล้วส่วนที่เหลือผมจะไปฟาร์มหลังไมค์ก่อนนะแล้วมีอัปเดตอะไรผมก็จะมารีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนนะครับผมว่าอัปเดตอยู่เกม
ใช่ ใช่ อัปเดตเกม เออ ตอนนี้ พี่ผมกับ พี่ผมอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เกาะนี้เกาะไอ้ทราย
ก็ อ้าวโห ไปก่อนนั้นได้ไงอ่ะ
น่าจะตาย
ฮะ
น่าจะตายก็กระโดดขึ้นมา
อ้าว กระโดด อ้าว อันนี้อะไร โอ๊ะ
เย้
อะไรอ่ะ
ผมซื้อดาบทุ่มสุดท้ายได้แล้วท่านผู้ชม
เมื่อกี้อะไรมันตีกระเด็นมา
แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนแรงเลยนะ ท่านผู้ชมว่าผมควรเปลี่ยนแรงหรือเปล่า แต่ผมว่าผมจะปิดคลิปแค่นี้แหละ ถ้าผมเปลี่ยนแรงไปผมก็ต้องไปเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะ
เอิม เฮ้ยมีป้อมปืนข้างล่างด้วย พระเจ้าอะไรกันเนี่ยกันหนา
แล้วแต่ถ้าเกิดเฮียโบ๊ทปิดคลิปไปแล้วก็
เนี่ยป้อมปืนข้างล่างปะโถเอ้ย
มันก็จะดีนะเพราะว่าเราจะได้ไปฟาร์มหลังใหม่
เราฆ่าป้อมปืนกันไหมมา ฟันกัน ฟันป้อมปืนเร็วเอา เอามันเข้าใกล้ป้อมปืนไม่ได้เหรอ เฮ้ย ตีที่หัวมาดิ ไม่ได้อ่ะ โอ้ย
มาสู้กับเฮียโบ๊ทไหม
อืม ฮะ อยากให้สู้กัน โอเคก็ได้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  มา
กด
เรามา
กดนี่เลยกดเขียว
เรามาทดสอบพลังกัน
มาหารู้เห็นไหม
ไหน
แล้วเราเตรียมสู้กันแล้วนะ นี่ครับผมบอส
เออ
สองสี่แปดเก้านี่นะครับน้องผม
ใช่ ใช่นะครับผม
ช่อง boss channel อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะ
ใช่
มาเลยเข้ามานี่
ก็อย่าลืมไปติดตามของโบ๊ท channel ด้วยนะครับผม
มานี่มานี่หันหลังมา
ก็คือพี่ผมไง
จัดการเลย
ไหน
มาสู้กันเลย
ไหนอยู่ไหน
อะ ไม่รีบอ่ะ
<laughs> ไหนอะ อ้าว
เรียบร้อยผมตัดสิน
ทำไมเบี้ยวอะ
กด sell ก่อนกด sell
นี่มันตายแล้วเบี้ยวเลยเหรอกด sell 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 มาเลย
เราตามมานะระวังไปโดนคนอื่นตามมานี่
โอเค โอเคเดี๋ยวตามไป
สู้เลยนะ
โอ้มา
สามสองหนึ่งนี่
นึกว่า
เรียบร้อยครับผมผมสามารถฆ่าเขาได้นะ
ทำไมขามันเป็นอย่างนี้อะไม่ทำไมขามันห้อยอย่างนี้อะ
ผมโดนฆ่าทิ้งนะครับ
โอ้โห
เพราะผมไปฆ่าคนอื่น
เบี้ยวเลยไหม เบี้ยวไหม
ไปเก็บฉาดแล้วกัน
เออ
ซีรีส์รีเวิร์ดวันนี้เป็นฉาดนะ
ใช่
เออไม่ใช่นี่หว่าซีซั่น อืมมันได้คอยผมยังได้แค่คอยอ๋อนี่มันกุ๊กไม่ใช่
กุ๊บ
ชายไปทางนู้น
ใช่
สายซื้อเดินเร็วมาแล้วนะ
เอา อ่ะปิดคลิปกันไหมไป
ได้จะปิดคลิปพร้อมกันแล้วกัน
โอเค
สำหรับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
พอแค่นี้ก่อนนะ
นี่ผมก็ได้ดาบนี้มาแล้วนะที่ผมที่มีเจ้าคิงสักตายนะ
เอาดาบหาย
นี่แล้วครับท่านผู้ชมก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็
ใช่ ฝาก
ผมก็วันนี้ก็มาโปรโมทช่อง boss channel ด้วยนะ
ฝากกด ไลค์กด subscribe ด้วยนะกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
เอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเย้ฮู